อิเล็กโทน Casio นะครับเด้อคีย์บอร์ด Casio CTK 5200 นะครับวันนี้เขามาอีกหนึ่งเครื่องนะครับผม สภาพประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับพร้อมคีย์บอร์ดน้อยครับ SA 47 ตัวนี้ 1,590 นะครับเด้อตัวนี้ 1,590 นะครับสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาๆนะครับ ด้านล่างจะเป็นสีเทานะครับ ใส่ฐานได้นะครับผมมาลองฟังจังหวะกลองยาวครับ ตัวนี้จะมีตัว pitch bend โยกเสียงนะครับ เบิ่งสภาพครับ โดยรวมครับนี่ครับมีตัว pitch bend โยกเสียงด้วยนะครับ สำหรับ CTK 520 นะครับ ตัวนี้เสียบการ์ดได้ครับ เสียบการ์ดได้ sampling ได้ แถมหนังสือโน้ตให้พร้อมครับผม ตัวนี้จัดไปราคาครับ 7,500 บาทนะครับด้วยราคาเบาๆครับ โซโล่ครับ มาฟังคีย์บอร์ดหน่อยครับ เปลี่ยนเสียงครับ ตัวนี้ 1,590 บาทนะครับ แถมหนังสือโน้ตให้แถมอะแดปเตอร์ให้ สำหรับคีย์บอร์ดน้อยนะครับ ตัวนี้ 7,500 นะครับผมมีตัวโยกเสียงพร้อมนะครับ มีตัวโยกเสียงด้วยนะครับผม ราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ 0815747015 นะครับ 0815747015 ครับผมขอบคุณครับ